รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Bolon คือยิ่งเรารู้จักแบรนด์ ยิ่งได้ใส่ทุกวัน ย่า confirm ได้เลยว่าแว่นใส่สบายมาก ยิ่งเลนส์ของเขานะคะ คือสบายตาไม่แสบตา ไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือว่าออกไปเจอแดดข้างนอกนะคะ ตอนนี้ Bolon เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตย่าไปแล้ว ฟังคำนี้แล้วแบบ strong ดีค่ะ เพราะมันมีหลาย ๆ ครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือว่าท้อ แต่เราไม่เคยยอมแพ้ ย่าขอเป็นตัวแทนความมั่นใจให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยกันค่ะ I have no limit ค่ะ วันนี้นะคะ ย่ามาถ่ายคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของแว่นตา Bolon ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเรามาในคอนเซ็ปต์ I have no limit ที่จะเชิญชวนทุกคนให้มาสนุกสนานกับความพิเศษของคอลเลกชันใหม่นี้ วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากเลยค่ะ ได้ explore กับ Bolon ค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนหลายลุคเปลี่ยนหลาย style มีทั้งแบบแนว street มีแนวแฟชั่นจ๋าไปเลยค่ะ ย่าชอบนีน่าค่ะ สีเลนส์เขาเท่มาก fashionable แล้วก็ที่สำคัญใส่แล้วสบายตามากเลย แต่ว่าถ้าเป็น optic นะคะ ย่าชอบ Barnett ค่ะ เบามากใส่สบาย แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่ามันเข้ากับทุกชุดอะค่ะ ย่าจะบอกทุกคนเลยว่าของมันต้องมีค่ะ Lens transition ของ Bolon นะคะ บอกเลยว่าพิเศษมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าสีเลนส์เปลี่ยนไล่ลำดับความเข้มตาม light condition เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือว่าแสง blue จากหน้าจอ เพราะฉะนั้นแว่นตา Bolon X Transitions เป็นอะไรที่เหมาะกับ Metropolitan Lifestyle มาก ๆ เลยค่ะ จบที่ Bolon ตัวเดียวเลยค่ะ ฝากติดตามคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนี้ของแว่นตา Bolon ด้วยนะคะ แล้วก็มาอัปเดตเทรนด์แว่นตากับย่าและ Bolon นะคะ ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลยค่ะ Bolon Eyewear my style my Bolon.